ไข้หวัดใหญ่ในญี่ปุ่นระบาดหนักสุดในรอบ ยี่สิบหก ปีเตือนภัยใกล้ตัวค่าชีวิตต้าเอสระบาดหนักอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาค่ะสถานการณ์รุนแรงสุดในรอบ ยี่สิบหก ปีเลยทีเดียวยารักษาขาดตลาดตั้งแต่ปีที่แล้วญี่ปุ่นเผชิญกับการระบาดของไข้หวัดใหญ่ที่ควบคุมไม่ได้ตามการประมาณของกระทรวงสาธารณสุขแรงงานและสวัสดิการของญี่ปุ่นตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วจำนวนผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่สะสมทะลุ เก้าจุดห้า ล้านคนในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวาปีที่แล้วอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบสอง รายกันเลยทีเดียวค่ะทำลายสถิติสูงที่สุดในรอบ ยี่สิบหก ปีกันเลยซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเขามีระบบติดตามผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ผ่านเครือข่ายสถานพยาบาลกว่า ห้าพัน แห่งทั่วประเทศซึ่งรายงานจำนวนผู้ป่วยทุกสัปดาห์หากจำนวนผู้ป่วยที่รายงานมากกว่าจำนวนสถานพยาบาลเหล่านี้ญี่ปุ่นจะเข้าสู่สภาวะระบาดทั่วประเทศโดยข้อมูลล่าสุดจากสัปดาห์ที่ สี่ ของปี สองพันยี่สิบห้า พบว่ามีรายงานผู้ป่วยติดเชื้อจากสถานพยาบาลทั่วไปรวม ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบสี่ รายนั่นเองตามรายงานของ เอ็น เอช เค สถานการณ์การแพร่ระบาดของไข้หวัดใหญ่ในญี่ปุ่นมีความแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่และการที่ญี่ปุ่นมีผู้ป่วยเป็นจำนวนมากจึงทำให้ญี่ปุ่นเกิดสภาวะวิกฤตยารักษาไข้หวัดใหญ่ในญี่ปุ่นนั่นเองซึ่งกระทรวงสาธารณสุขญี่ปุ่นระบุว่าแม้จำนวนผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่อาจจะเริ่มลดลงจากจุดสูงสุดแล้วแต่ยังคงแนะนำให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆเพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อศาสตราจารย์นาโอกิอิชิดะ ประธานคณะกรรมการโรคไข้หวัดใหญ่แห่งสมาคมโรคติดเชื้อญี่ปุ่นเตือนว่าแม้จำนวนผู้ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ กำลังลดลงแต่อาจมีการระบาดของไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ บี แทนและยังต้องเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า รวมถึงโรคติดเชื้ออื่นๆที่อาจจะกลับมาระบาดอีกอย่างไรก็ตามเพื่อนๆชาวเน็ตมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะสามารถมาเม้นที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยและรักษาตัวระวังตัวด้วยนะคะช่วงนี้ไปไหนก็อาจจะต้องใส่แมสนิดนึงเนาะถ้าไม่ได้ป้องกันตัวไข้หวัดก็ป้องกัน พี เอ็ม บ้านเรานั่นเองค่ะอย่าลืมกดติดตาม Vsay ด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ